4 5 จบ
ถึงที่พักแล้วครับ <laughs> ถึงที่พักแล้วครับ รถดับไป3รอบ น้องขาวดับไป3รอบครับวันนี้ โอ้โห ห้องดีเว้ย นี่ ห้องใหม่ เดี๋ยวขอ นอนพักแป๊บ 5 โมงเย็นค่อยว่ากัน
อะไรโอเค
แกร้อนครับแกร้อน
ไม่ได้เอากางเกงมาเลย
ไม่ได้เอาขาสั้น
มากันพักนึงแล้วแหละเข้าอยู่ที่พัก
ถ่าย
พี่นัทด้วยนะ ผมจะได้ขมแมวพุง
เห็นหมดไหมอ่ะ
พี่อันนี้ไม่ใช่งานฮาร์เลย์นะ
กลับไหม งั้นเราก็กลับเลยไหม
เป็นพิธีกรไหม
วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในงานเวสป้าขอนแก่นแล้วค่ะ
สกูตเตอร์
โอ้งานเอาไหมเอาไหมเอาไหมวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในงานสกูตเตอร์ขอนแก่นแล้วค่ะ เจน ตอนนี้ก็มาซื้อ ข้าว ก่อนนะคะ เราต้องกินข้าวรองท้องก่อนเราจะไปกิน เบียร์กัน อันนี้บรรยากาศในงานนะคะ มีร้านชาด้วยฮะ ผัดกะเพราก็มีค่ะผัดกะเพรา ลูกชิ้นฮะลูกชิ้น ฝนตกค่ะ มันจืดมากเลยค่ะตอนนี้ มันจืดแล้วมันแฉะมากเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ
แม้จะเคยเจ็บ แม้จะเคยผ่าน ใช่จะอ่านจะได้เข้าใจ ที่เราไม่เจอเราเธอจะรู้หรือเปล่า ว่าคิดถึงเธอขนาดไหน
หมวกเท่
พอยัง พอยัง พอแล้วจ้ะ พอแล้วเหรอโอเค คนต่อไปนะครับ พี่อ๋อมครับธนาการลาภครับ ของกินหัวใจรอบรอบครับ ของกินเหลือเกินจะสูบเข้าไป ใจอยากหายใจ
เจ้าคือหลายแก้วด้วย กลับแล้วครับ
อยู่ปากทางเลยอยู่ตรงไหน
<laughs>